นี่คือบาสเกอร์วิล อายุไม่เกี่ยว ตราบใดที่แข็งแกร่งและมีความสามารถ มาสนุกต่อให้จบดีกว่าพี่ชาย ข่าวลือเป็นจริงเลยเนี่ย หายโบโล เวนเอ้ย อย่ากลัวนักเลย รักษาแล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง แต่ฉันคงไม่ปล่อยให้พวกแกออกไปหรอก แกต้องอยู่สภาพนี้ไปก่อน ฉันจะใจดีปล่อยแกไปสักคนก็แล้วกัน จริงเหรอ คนไหนไปได้ล่ะ ตัดสินใจกันเองนะพี่ชาย ฉันไม่ชอบรอนานๆ รีบตัดสินใจเข้าล่ะ อย่างน้อยก็ให้รอดตายไปสักคนไม่ดีเหรอ ตรีศูนย์แห่งตระกูลบัสเกอร์วิลเริ่มแตกคอกันแล้ว หัวหน้าครับ มีสถานการณ์เลวร้ายจากตระกูลม็อกในเมืองทับทิมครับ ตระกูลม็อกยืนการว่าเมืองทับทิมเป็นอาณาเขตของพวกเขา หัวหน้าพ่อบ้านตระกูลบัสเกอร์วิล จอห์นแบร์รี่มอร์ การพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดจะมีขึ้นในเร็ววันนี้ ตระกูลม็อกจะมาหาเราก่อน มีอะไรอีกไหม การประเมินป้อมปราการเยาวชน ท่านวิกกีได้คะแนนข้อเขียนสูงสุดครับ งั้นเหรอ หัวหน้าตระกูลบัสเกอร์วิล ฮิวโกเลอร์บัสเกอร์วิล แล้วเมื่อไหร่จะสอบภาคปฏิบัติล่ะ อีก5 วันครับ เราอัศวินผู้พิทักษ์ได้เตรียมการแล้ว เช่นกัน เราประการต้องเตรียมการแล้วเสร็จเช่นกัน นายท่านครับ มีเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับป้อมปราการเยาวชนผมต้องรายงาน มีเหตุการณ์ทะเลาะกันระหว่างนายน้อย ทะเลาะกันเหรอ ตายไปกี่คนล่ะ ไม่มีใครเสียชีวิตครับ แต่ฟันของนายน้อยไฮโบโรหักทั้งปาก นายน้อยมิดเดิลโบโรกรามบุบ ส่วนนายน้อยโรโบโรนิ้วชี้ขาดครับ แน่นอนว่าทุกคนได้รับการรักษาแล้ว แต่ว่าการกระทบกระเทือนทางจิตใจ ดูน่าเป็นห่วงครับ พวกนั้นสนิทกันมากไม่น่าทะเลาะกันเอง เหมือนว่าจะมีเรื่องบาดหมางกับนายน้อยอีกท่านหนึ่งครับ คนที่สร้างบาดแผลให้กับนายน้อยทั้ง3คนคือนายน้อยอายุ8ปี นายน้อยวิกกีผู้ได้คะแนนข้อเขียนสูงสุดครับ ตัวกว่าครั้งที่เจอล่าสุดขึ้นเยอะเลยนะวิกกี้ สวัสดีครับหัวหน้า หัวหน้างั้นเหรอ ใช่แล้วควรจะเป็นแบบนั้น ฉันได้ยินมาว่าเธอไปทำร้ายแฝดสามที่เป็นรุ่นพี่ในชั้นของเธอมา ถ้าคุณหมายถึงพี่ชายพวกนั้น ผมว่าพวกเขาได้รับการรักษาที่เหมาะสมแล้วนะครับ ฉันไม่ได้หมายถึงทางร่างกาย ฉันหมายถึงทางจิตใจ ตั้งแต่วันนั้นมาพวกเขาก็แยกกันกิน แม้จะพูดด้วยกันสักคำยังไม่มี ความกลมเกลียวของพวกเขาเป็นเลิศ แต่ตอนนี้มันอันตรธานหายไปหมด ไม่คิดว่ามันผิดไปหน่อยเหรอ ผมผิดเหรอครับ ผมทำอะไรผิดเหรอครับ เธอทำให้พี่ชายของเธอเละเทะไปหมด ก็ผมแข็งแกร่งกว่านี่ คนที่แข็งแกร่งกว่าจะผิดได้ไงครับ พี่ของเธอมาหาและบอกว่าพร้อมอภัยให้เธอ แต่เธอก็ยังไม่รู้สึกผิดงั้นเหรอ พวกเขาให้ผมอภัยงั้นเหรอครับ นี่คือความทรงจำของข้าก่อนย้อนเวลากลับมา ลูกสาวคนเล็กของครอบครัวที่ถูกตระกูลวัสกวิลทำลายได้มาหาฮิวโก้ เธอมาเป็นแม่ชีนานหลายปี บอกฮิวโก้ว่าฉันอภัยให้คุณและถวายมิสซา ฮิวโก้ตอบกับมิสซานั้นว่า ผมคิดว่าการให้อภัยคือข้ออ้างของคนอ่อนแอ คนที่แก้แค้นไม่ได้เพราะไร้ซึ่งความแข็งแกร่ง คนแข็งแกร่งเท่านั้นที่ได้ครองราชย์ ความอ่อนแอคือตราบาป เธอเข้าใจคติของตระกูลดีนี่ แบรี่มอร์ ครับนายท่าน อนุญาตให้เขาหยิบขนมชิ้นไหนก็ได้ในคลัง เท่าที่เขาจะหอบเอาไปไหว ผมขอช็อกโกแลตได้ไหมครับ ขอบคุณครับหัวหน้า ลูกพ่อ การประเมินก็พยายามเข้า อย่าแพ้ผู้สืบทอดสายตรงล่ะ ครับท่าน นี่คือช็อกโกแลตที่นักชิมของตระกูลมาร์คชอบ คุณภาพสูงที่สุดที่เรามีแล้ว ผมไม่อยากได้อะไรที่ผ่านกระบวนการแบบนั้นหรอก ว่าไงนะ ผมอยากได้เมล็ดโกโก้ ขออันที่มีกลิ่นแรงๆนะ เมล็ดงั้นเหรอ นี่คือเมล็ดโกโก้สีชาติ เลื่องชื่อเรื่องกลิ่นที่แรงเลยครับ เพียงแค่หนึ่งเมล็ดสามารถผลิตช็อกโกแลตได้ถึง100 ลิตร ถึงกับกินเมล็ดขมๆนั่น เขาต้องชอบกินช็อกโกแลตมากแน่ๆ ท่านวิกกี้ เพราะหัวหน้าจำกัดจำนวนเท่าที่เขาจะหอบกลับไหว เขาจึงเลยหาหนทางใหม่เพื่อให้ได้ช็อกโกแลตมากเท่าที่ต้องการได้ อัจฉริยะโดยแท้ นายน้อยครับ ให้ผมนำไปทำเป็นช็อกโกแลตแล้วส่งไปให้ที่ห้องไหมครับ ไม่เป็นไร ผมจะเอาไปเอง หรือว่าเขาจะมีรสชาติที่ชอบเฉพาะตัว วิกกี้ไม่ได้อยากจะกินช็อกโกแลตแม้แต่น้อย เพียงแค่จะนำมาใช้วันสอบภาคปฏิบัติอีก5 วันข้างหน้าต่างหาก วันนี้ มหันตภัยครั้งใหญ่ที่ไม่เคยมีมาก่อนกำลังจะเกิดขึ้นในบาสเกอร์วิล จบตอน 3